สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำ Isuzu D-Max ค่ะ รถยนต์ปี 05 นะคะ เครื่องยนต์คอมมอนเรล เป็นรถบ้านแท้นะคะ ดีแม็กตอนเดียวค่ะ รถสภาพแบบเดิมๆเลยนะคะทุกท่าน คันนี้นะคะ เครื่องดีค่ะ แน่นๆเลยนะคะ ไม่มีไอนะคะ ไปใช้กันยาวๆค่ะทุกท่าน ราคาเงินสด 165,000 บาทนะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์แน่นๆนะคะ เกียร์ดีไม่หลุดไม่หอนค่ะ เฟืองท้ายไม่หอนนะคะ ช่วงล่างดีมากเลยค่ะ แน่นๆนะคะซื้อไปไปใช้ได้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะคะ ทุกท่านเติมน้ำมันไปได้เลยนะคะ คัสซีสวยไม่ผุไม่ดาม ภายในสวยค่ะ สะอาดนะคะ สภาพโดยรวมพร้อมใช้ค่ะทุกท่าน แอร์เย็นเพลงเพราะนะคะ เบาะไม่ขาดค่ะ คันหน้าเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยชนหนักค่ะ สีสันรอบคันก็เดิมบางทั้งคันเลยนะคะ ก็มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาตามอายุการใช้งานนะคะทุกท่าน สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็ไปเก็บสีไปอาบน้ำกันใหม่ก็วิ้งแล้วนะคะทุกท่าน รถสภาพโอเคเลยนะคะ เหมาะสำหรับการบรรทุกต่างๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะไปวิ่งของหรือว่าทำงานขนส่งนะคะ ได้หมดทุกงานนะคะทุกท่านเหมาะสำหรับการบรรทุกเลยนะคะ เป็นรถบ้าน Isuzu D-Max นะคะ ตอนเดียวค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ รถอยู่ที่บ้านกุมพยาอำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมานะคะ 165,000 บาทค่ะทุกท่าน ขายราคาเงินสดนะคะ ท่านใดสนใจติดต่อเจ้าของได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินใส่ไว้ให้ทั้งเบอร์โทรและรายละเอียดนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ทุกท่านที่สนใจได้คลิกเข้าไปรับชม ประกอบการตัดสินใจก่อนออกเดินทางไปดูรถนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ